ซื้อหนึ่งอย่าง แต่ใช้ได้ตั้ง3อย่าง สุดคุ้มครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็ ร้าน Mobile Station ถนนคนเดินสถานีรถไฟจังหวัดตรังนะครับผมก็จะมา รีวิวสินค้า อีกตัวหนึ่งของที่ร้านนะครับ ตัวนี้เพิ่งนำเข้ามานะครับ มันเป็น 3 in 1นี่ไม่ใช่กาแฟนะครับ มันเป็น LED light นะครับ มันเป็นทั้ง ไฟฉาย LED เป็นทั้งสายชาร์จ และเป็น Data สายก๊อปข้อมูลด้วยนั่นเอง คือซื้อเส้นเดียว ทำได้ 3 อย่างนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะแกะกันดูนะครับว่าหน้าตาข้างในมันเป็นยังไงนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผม มันชื่อว่า LED Light เป็นของยี่ห้อของ golf นะครับผม โอเค ลืมบอกไปเจ้ารุ่นนี้ครับ มันใช้ได้เฉพาะ iPhone ที่เป็นหัว Lightning นะครับ คือ iPhone 5 6 อะไรแบบนี้ฮะ ที่เป็นหัวชาร์จเล็กครับผม แกะออกมานะครับผม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ หน้าตามันดูกระทัดรัดดีนะครับ ไว้ชาร์จ มือถือก็ได้ นี่ชาร์จมือถือหัว Lightning นะฮะ อีกฝั่งก็จะเป็น USB นี่นะฮะ ชาร์จได้ 2 sync ข้อมูลได้เพราะเป็นสาย Data ด้วย 3 ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ LED ครับผม เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวขอแค่เก็บฝั่งนี้ก่อน ใส่ผิดโอเค นี่ใช่ไหมครับ เราก็เสียบเข้ากับ power bank ของเรานะครับผม นี่เห็นไหมฮะ มันส่องสว่างได้นั่นเองครับผม เห็นไหม มันเป็น LED มา 4 ดวงนะครับ เป็นแถวกัน แล้วก็ส่องสว่างได้สบาย เดี๋ยวเราลองปิดไฟดูนะครับผม มันดัดได้ด้วยนะฮะ ตอนนี้เป็นโครงสร้างแบบดัด โอเค ขออนุญาตปิดไฟแป๊บนะครับผม นี่เห็นไหมฮะ เจ้านี่ คงบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับผม สามารถส่องสว่างอ่านหนังสือได้สบายวางแบบนี้ หรืออะไรแบบนี้ได้หมดเลย ก็ ตัวนี้นะครับ มันก็เป็นอีก สินค้าตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย แล้วก็ มันสั้น มันยาวแค่มัน 20% นะครับ มันพกง่ายที่สำคัญคือมันบิดดัดงอได้นั่นเอง ลูกค้าจะดัดทรงแบบไหนก็สามารถทำได้ตามความชอบของลูกค้านะครับ หรือว่าให้เหมาะกับการใช้งานของเรา เห็นไหมฮะ นี่ และเชื่อมกันมันยังเป็นสายชาร์จด้วย ขออนุญาตเปิดไฟแป๊บนะครับผม เห็นไหมล่ะครับว่าเจ้านี่ มันมีประโยชน์มาก ถึงมันตัวจะเล็กกระติดลิดแบบนี้นะครับ แต่ว่าประโยชน์ของมันก็ ไม่ธรรมดาครับ ใส่กระเป๋าไปไหนเดินทางเที่ยว สบายครับผม แล้วเจอกันสำหรับสินค้าชิ้นต่อไปในร้านนะครับสำหรับชิ้นนี้สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับผม